ขอส่งต่อความรักให้น้องเงินนะ ได้เจอรักแท้แบบนี้ตลอดไป ขอถ่ายรูปหน่อย
พร้อมนะครับ อีกภาพหนึ่ง โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ น้องเงินกล่าวคำอวยพรให้พี่ไหม
ค่ะก็ขอให้พี่สาวกับพี่เขยมีความสุขมากๆนะคะ ก็อยู่ด้วยกันไป นานๆค่ะ มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองเลย จะได้มาดูตากับยายค่ะ <laughs> แล้วก็ พี่สาวก็อย่าบ่นพี่เขยเยอะนะคะ <laughs> ก็ พี่เขยก็ให้เชื่อฟังพี่สาวบ้างค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะ น้องเงินแม่เงินของเราช่วงนี้ช่วงสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราถ่ายรูปกับบ่าวสาวยาวๆที่หน้า
เป็นคำอวยพรที่น่ารัก
backdrop เลยนะคะ